สวัสดีค่ะ ครูนกเล็กค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นบรรยากาศกีฬาสีนะคะ นี่วันนี้ได้รับมอบหมายให้มาฝึกดรัมเมเย่อร์ด้วย พร้อมยัง อ่ะ สามสี่อ้าวตึงตึงตึงขอย่ำอยู่กับที่ก่อนดิย่ำอยู่กับที่ย่ำย่ำอยู่กับที่อ่ะสามสี่อ้าวตึงตึงตึง ตึงตึงตึงยกไม้เท่ากันด้วย ตึงตึงตึง คือเราไม่มีสถานที่ที่จะให้ซ้อมเลยค่ะ เพราะว่าในสนามตอนนี้ก็กำลังแข่งฟุตบอลด้วย <laughs> แหม อะไร
ซ้อมเดินด้วยค่ะ
ซ้อมเดินด้วย เดินอะไร
ค่ะ
ถือป้ายเหรอ
ทั้งป้ายทั้งและมีดามค่ะ
ออดรัมเมเย่อร์ด้วย
ค่ะ
อ่ะไป
อ่านู่นดามนู่นเขาไปนู่นแล้ว
นู่นเขาไปนู่นแล้วไป
ไปนู่น
ไปนู่นเลยอ่ะ
เดินกับเขาเดินไปเลย
เดิน ตึงตึงตึง ตึงเพื่อนไม่ได้ยินซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายเออ ซ้ายขวาซ้ายสีชมพูไม่เข้ากับเพื่อนเลย ไม่เข้ากับเพื่อนเลย เดี๋ยวเราจะไปซ้อมกันที่หน้าคอนโดนะคะ ที่แคบไหม <laughs> เอ้ยเดินเข้าจังหวะไปด้วยเดินไปด้วยเพื่อไม่เสียเวลา ซ้ายขวาซ้าย
ซ้ายขวาซ้าย
เออ
ซ้ายขวาซ้าย
อ่ะ
ซ้ายขวาซ้าย
เออ
ซ้ายขวาซ้าย
อ่ะมา ทีนี้ ตอนขึ้นเนี่ยมันก่อนจะขึ้นใช่ไหม
มันง่ายมาก
ทำได้ไหม
ทำได้ค่ะ
เออ ปัดไฟไม้มา เอาลอง ลองไหม ปัดไฟไม้ อ่ะสามสี่อ่ะตึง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  ตึงตึงตึงอ้าว ซ้ายขวาซ้ายนะจับมือหน่อยซ้ายขวาซ้ายปุ๊บปุ๊บ เอามาตั้งแถวใหม่ อ้าวหมุนค่ะทา ตึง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 หมุนไปทางเดียวกันดิ ตึงตึงตึงไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดหนึ่ง สองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปด